ฟังนะ ฟังให้ดีนะคะ ขอชี้แจงประกันสังคมเวลาที่ใครจะไปยื่นสินเชื่อบ้านนะคะ ฟังดีๆนะ ถ้าเราเป็นพนักงานประจำนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีเลยดูปากพี่แต้วนะคะ ประกันสังคมมาตรา 33 คือมาตราสมทบ หมายความว่ายังไงนายจ้างออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าสมทบก็คือคนละครึ่งนะคะ ไม่สามารถใช้มาตรา 39 นะ ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครไม่มีจะไม่สามารถยื่นได้นะคะ ไม่สามารถยื่นได้ มีหลายคนถามพี่มา พี่หนูมีสลิปเงินเดือนนะ มี statement มีใบรับรองเงินเดือน หนูไม่มีประกันสังคมไม่ได้หรอ ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ มันแสดงถึงอะไร คือการที่เรามีประกันสังคมสมทบนะคะ หมายความว่า นายจ้างเนี่ยยังเป็นคนที่ดูแลเรานะคะ รับผิดชอบเรา เพราะเราเป็นแรงงานถือว่ามีกฎหมายแรงงานคุ้มครองนะคะ ก็นายจ้างต้องดูแลเราครึ่งหนึ่งนะคะ และเราก็ยังสังกัดบริษัทนี้ก็คือแสดงถึงความมั่นคงของกันและกัน อันนี้พี่แต้วพูดในฐานะที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ไม่ใช่ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ กลุ่มนั้นเขาไม่ต้องมีนะคะ พี่แล้วถ้าหนูไม่มีทวิ 50 ได้ไหม ไม่เป็นไร หนูไม่มีก็ได้ หนูไม่ต้องมีหักหน้าที่จ่าย 3% ค่ะ เพราะว่าหนูถูกหักเงินประกันสังคม ออกจากตัวของเงินเดือนแล้ว สมมติว่าเงินเดือนเรา 10,000 บาท เราจะต้องจ่ายประกันสังคมเท่าไหร่ 500 บาท ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะไม่ได้เงิน 10,000 เต็ม ถูกไหม เราจะได้เงินอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ เนี่ยคือลักษณะของการที่แบงก์มองว่า เอ้ย เราจะต้องเข้าเกณฑ์เขานะคะ ต้องอยู่ในตัวของเงื่อนไขเขา ต้องทำให้มันถูกต้องด้วยนะ